กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี มาถุงหมองทุกบอนมาสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมย์ สาวลาวเด้อพี่น้องเฮ้ยบ่แม่นช่องน้องเมย์เด้อพี่น้องเปลี่ยนช่องใหม่หัวหน้าเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็
สบายดีปะลุง
อันชื่อหยังก็น้องแคทแล้วก็น้องเยี่ยมเนาะพี่น้อง
โดย กำลังเบิ่งหัวหน้าเคลียร์งานอยู่พี่น้องเอ้ยลูกน้องนั่งเบิ่ง
แม่น ลูกน้องนางเบิ่ง
ลูกน้องนี่หัวหน้าเคลียร์แล้วจังไป ฉันไปเคลียร์นำกันหลายคนมันปวดหัว
ตอนนี้สแม่กะ ตอนนี้สแม่กะสิมา สีเขาหรือว่าคนผ่อนเขาขึ้นรถซอยหัวหน้าเนาะพี่น้อง มีหลายคนอันนั้นซาบัวไลบ่ซาบัวไล
สวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวเราเราชมกันเลยเนาะพี่น้อง
ท่านแห้งตาไล่กว่านี้ เจ้าคือมาตอนนี้วะเจ้าคือบ่ทันอ่ะสวัสดีปะลุง
ตอนนี้เฮาสิมา แม่ตาพี่น้อง แม่น้องเดือน
ข่อยก็จะโหลดกินจนจุคอ
เนาะ โอ้ยแม่ตา
ไปเบิ่งข่าวกันเลยเนาะพี่น้อง
อย่าให้เขาหูจักน้ำสองคนนี่
เออ ฉันบอกเคล็ดลับฉัน
ว่าแม่นยังมื้อหน้าเขาสิมาก่อนเฮา
เนาะ โอ้ยว้าวรถขนาดนั้นให้ซื้อเรามาก่อน
ไม่เห็นถาเฮาวะ
ไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะพี่น้อง
แม่นเฮ็ดท่าเอากินน้ำลัง
อันนี้รถของอันยังก็เฮ้ยของซาโบไลบ่ รถซาโบไลพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาปั่นข่าวให้หัวหน้า เอาเข้าไป
อันนี้แหละเครื่องมันตกแล้วว่ากกกกกคุณนี่แหละกกคุณ
คนนี้ มีภายในนะ
น้องมีด
น้องเม็ดแล้วก็บ่ได้อีกเลย สาวจอย
เจ้า ก็ไปใกล้ๆซะจ่อยสักตัวสบายดีหน่อยดิ
อันนั้นน้องเม็ดพี่น้องเอ้ย อันนั้นหัวหน้า
อืมน้องเมธ
บ่ได้
ขึ้นก็มาได้
บ่แม่นสเปกมันได้สิทุนได้ ต้องสเปกมันกว่า
แต่ตัวก็ได้เจ้าแล้วจะให้ข่อย
ต้องสะอย่างเดียวว่ะ
เจ้าเจ้าน้องข่อยบ่ได้แล้ว
ได้
ไปมาหน่อยไหม
ซื้อหยังก็อันน่ะ
กูมันบ่สเปก
ซื้อหยังก็ซื้อหยังก็ ซื้อหยังก็
ไปซอยเบาใช่
ลุงเนาะ น้องลุงพี่น้องเอ้ยช่องบ่าวลุงเนาะ ช่องน้องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องกดติดตามน้องในเด้อพี่น้อง
ลงประมาณนั้นแหละ
อันนั้นแม่บ่าวลุงบ่
โหลดสิเมื่อละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มาช่วย
ตอนนี้กำลังสิย้ายกองข้าวไป ให้เฟืองเพิ่นขึ้น ต้นไม้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันลม
ถ้าบัดลมมาให้กับ
ลมมันก็สิพัดย้านมันพัดเข้าเรือนเนาะพี่น้องถ้า
คิดเข่า
อันนี้ก็ ถ้าสิปั่นในในตอนในในลานนี้เนาะพี่น้อง
ยาวเข่าไปในสวนได้เฟืองอะไรที่ท่านฮุบเอาไว้
<laughs>
นะ บอมันบ่ข่าวดอก
ข้าวหัวหน้าที่มาเกี่ยวเมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง เพิ่นย้านฝนตกเพิ่นก็เลยสิปั่นก่อนเนาะพี่น้องปั่นแล้วก็สิตาก สิตากเป็นเม็ดเอาเนาะพี่น้อง ก็สิแห้งไวกว่าอยู่ในผ่อนเนาะพี่น้อง
มาซอยกันหิวมัดข่าวนี่ลูก หิวมัดเดียวแหละทุกคนคือหิวมัดเดียว อืม
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมย์สาวลาวในเด้อเอิ้นน้องเมนช่องน้องเมย์ในเด้อพี่น้องหัวหน้าเพิ่นเปลี่ยนให้พี่น้องเอ้ยก็เลยลง กะหัวหน้าเพิ่นเปลี่ยนให้ช่องน้องเมย์เนาะพี่น้อง น้องเมย์ เมย์สาวลาวนี่ก็บ่แม่นแล้วเนาะพี่น้องหัวหน้าเพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
แม่ตาไปจับแน่มันสิเข่า มันสิเข่าป่าเฟืองนั่น ต้องการเฟือง โอ้
พี่พี่น้องแม่น้องบี้พี่น้องมาถาคนเขาพี่น้องเอ้ย
คนเขาคนเขาหัวหน้าพี่น้องเอ้ยสีเขา
คนเขาสิใหญ่ล้านพี่น้อง
คนเขาสิย้ายลาน
มองนี่นะมันสิปิ้วเขา อุกอ่าง
เฮือนมันลมพัดเข้าพี่น้อง
มันอยู่คิดว่าฝนสิตกพี่น้องเดี๋ยวพัดลมลม
แม่ ทั้งลมทั้งแดดเนาะนี่ก็
ผู้ลางคนก็บ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ยเขา
แม่น
มันเข่ามันขึ้นต้นไม้ได้
โดยเฉพาะ
ต้นไม้
น้องเมย์พี่น้องเอ้ยเกี่ยวบ่ได้
มันขึ้นต้นไม้
ญาติ
ย้าน
เฟืองนั้น
ย้านฮุบบ่ทันพี่น้องเอ้ยข้าวเต็มถุงน้องเมย์ก็ได้พี่น้อง
เออ
บ่ได้ขึ้นแล้ว
เออ
ตกลงบ่มันดอนจากกกไม้ลงดิน
อืม แป๊บแต่มันเนี่ยมันเบิร์ดพอดีมาก
พรุ่งนี้ ลืมนะเจสาร
บ่ยังบ่เบิดนี่นะนี่นอนนอนนี่นะ
ใช้ขาปลาเอาผม ขาปลามันก็เบิด ไปปูหันเด้ ดูสิฮามบ่นี่แยมนี่ดูสิฮามปกป้องข่าวนี่เหรอ
หาไปบ่ได้ยอมหัวหน้า
แน่
ลากไปบ่ ลากก็ลากบ่ได้
ลากก็ลากบ่ได้นอนซะโบ
ลากก็ลากบ่ได้
อ้าว
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
หรือซะโบสิพาลากบ่
ใกล้แล้ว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 
ลากก็สิบ่รอด
โอเคโอเค
รอดบ่
<laughs> ถูกกันนะ
เอาคือทำงานของเสือก
ตอนนี้กำลังปรับหามุมพี่น้อง
บ่เพราะว่าถ้ามันเอียงก็บ่ได้
เพิ่นกำลังคาดคะเนว่าสิให้เที่ยงมันหล่นลงตรงใด
ถ้ามันเอียงแห้งก็เข้าออก
ข้าวมันลายกลับบ่ ตอนนี้หามุมยังบ่ได้พี่น้อง
แม่ต้าก็บ่ได้รู้บ่ได้ดอกนี่แต่ใครได้ว่า
สิได้จักสอบเนาะพี่น้อง
หลายเติบอยู่ดอก
เพราะว่าแม่ต้าบ่เคยมีรถปั่น
กองข้าวที่เกี่ยวเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง
ไปแต่ปั่นเก่าตัวเอง
บ่ทันได้แห้งซ้ำแต่ว่าสิปั่นเอาพี่น้องเอ้ยปั่นญาติฝน
เขาจะโหลด
ข้าว จักเด้
อ่ะคาดไว้ในนี้บ่เฮ้ยคือคาดในนี้บ่
อย่ามาเจือนนะ ลมโพดลมโพพี่น้องเอ้ย ลมอะลีอะลอ เอาบ่ไล่พี่น้องเจ้าของรถ เป็นเจ้ เป็นเจ้ รถสีขาวหรือว่ารถปั่นข้าวนั่นเองเนาะพี่น้อง
แล้วคนอีกพี่น้องเว้ยคนเรื่อยๆไป
แม่น เที่ยงน้อยพี่น้อง
โอ้ยไปเพื่อนคือเก่า อ่า
แม่น พี่น้องยังปิ้วเขาเฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แค่นะแค่ แค่ แค่ ไปเพื่อนคือเก่า เออ เออก็
ว่าเมื่อไรก็สิเมื่อนะ
มันมาว่า โอ้ยเขากัน
ไอ้ไปคือเก่า
เออ
เต็มเฮือนคือเก่า เธอต้องทำความสะอาดแล้วล่ะ พอหน้าย่านเขาเฮือนไงได้เขาเฮือนคือเก่าพี่น้องเอ้ยคายเขา
ครับ
ได้รถมีคนดอก
แล้วเราเจโบไปนะ น้องมาหอดกา
ก็สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาควรพี่น้องเอ้ย กีล่าไปกอดเจโบเลยแหละ แม่น้ำเจ้าหรือเปล่าบ่ ได้
เอาแล้วเนาะพี่น้องมาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเมย์ในเด้อพี่น้องเพิ่นตั้งช่องใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจน้องเมย์ในเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีมาทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีมาทุกผู้ทุกคน
หน้าบาดไปทางหน้ามันก็ไป